วิวัฒนาการความบ้าคลั่ง ขอขอบคุณผู้แปลด้วยนะครับ สามารถไปอ่านก่อนใครที่เพจนะครับ
การเปิดใช้งานสกิลกลืนกินล้มเหลว การเปิดใช้งานสกิลกลืนกินล้มเหลว การเปิดใช้งานสกิลกลืนกินล้มเหลว
ทำไมฉันไม่สามารถเปิดใช้งานความสามารถได้เกิดอะไรขึ้น หืม กราก ไปสายไม่ได้แล้ว รางวัลโบนัส
ระดับแรงค์เอฟถูกปลุกพลังแล้ว
ดูจากแรงแล้ว มันน่าจะเป็นซอมบี้ที่มีความสามารถเบอร์เซิร์กเกอร์ เบอร์เซิร์กเกอร์เป็นความสามารถธรรมดาที่พบได้ทั่วไป อ้าอ้า ร่า ดูเหมือนว่าแกจะมั่นใจในความแข็งแกร่งของแกมากสินะ อ้อ ตอนนี้มันจบแล้ว เดี๋ยว มันอาจจะได้ผลก็ได้
สกิลกลืนกินเปิดใช้งาน
ก่อนหน้านี้ฉันใช้ความสามารถเฉพาะกับซอมบี้ที่พลังยังไม่ตื่นขึ้นเท่านั้น แต่ถ้าเป็นซอมบี้ที่พลังตื่นขึ้นแล้วล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น อย่างที่คิดไว้เลย อ้า
กลืนกินเสร็จสิ้น
นี่คือ อะไรน่ะ มันเกิดอะไรขึ้น
เสร็จสิ้นในการกลืนกิน ตรวจสอบข้อมูล
หืม
พลังงานสีเขียว กลืนกิน HP ของเป้าหมายเพื่อฟื้นฟูตัวเอง พลังงานสีทอง กลืนกินแกนยีนของเป้าหมาย เพราะโฮสต์ได้ปลุกความสามารถแล้ว แกนยีนจะถูกดูดซับโดยต้นไม้วิวัฒนาการ พลังงานสีแดง พลัง 1% ของความสามารถเบอร์เซิร์กเกอร์
พลังงานสีเขียวและสีทองนี่พอเข้าใจได้ แต่พลังงานสีแดงนี่ ตรวจสอบสกิลที่มีอยู่ในปัจจุบัน
สกิล กลืนกิน เบอร์เซิร์กเกอร์ เหลือ 99% เพื่อเปิดใช้งาน
ฉันสามารถเปิดใช้งานความสามารถอื่นได้ด้วยหรอ จากความรู้ของฉันในชีวิตก่อน มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถปลุกพลังสองพลังได้ แต่ไม่เคยมีใครที่มีมากกว่าสองพลังมาก่อน ตอนนี้ถ้าฉันเก็บชิ้นส่วนความสามารถได้มากพอ ฉันก็จะมีความสามารถมากมาย ต่อไปตัวฉันก็ไม่มีขีดจำกัดอีกต่อไป แผ่นดินไหว
ระดับ แรงค์เอฟ
มอนสเตอร์ที่พลังตื่นขึ้นแล้วหรอ มันจะใหญ่เกินไปไหมเนี่ย มีพลังงานที่แข็งแกร่งมากกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ มันอยู่ตรงไหน แกคือ โกดี้ โกดี้ นั่นแกหรอ แกยังไม่ตาย กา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 ก็จบไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ นี่ก็จนเพจแล้วนะ ตอนที่ 20 เดี๋ยวจะรวมตอนไว้ให้ รวมตอนได้แค่ 10 ตอนนะ ได้แค่ตอนที่ 11 ถึง 20 ส่วนตอน 10 ผมรวมตอนให้ไว้แล้วนะ ก็สามารถไปดูได้เลย ก็แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ